สวัสดีทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะกับช่อง สิบเจ็ดจุดแปด ของเราเอง วันนี้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้
วันนี้ซนซนลิงลิงจุกจุกบดบด
ว สีแดงนี่ได้มาเพราะโชคช่วยด้วยนะ
แดงและเลือด ไม่มีเส้นไม่มีสาย
วันนี้เราจะมารีวิว
Monkey ZAKU Limited edition
ราคา
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
โอ้โห สบายตัว
เบาหวิว
Honda Monkey มอเตอร์ไซค์ขนาดกระทัดรัด มี story มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง เมื่อพนักงานในโรงงานผลิตมอเตอร์ไซค์ของ Honda เกิดไอเดียสนุกๆ นำพวกชิ้นส่วนอะไหล่ อุปกรณ์ เครื่องยนต์ที่มีอยู่ในสายการผลิต มาวางเข้ากับตัวถังขนาดเล็ก จึงกลายเป็นมอเตอร์ไซค์มินิ เอาไว้ขับเล่นในโรงงานเวลาว่างๆ พวกเขาสร้างตัวโครง และชิ้นส่วนอื่นๆ จากโลหะที่เหลือจากการผลิตมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่น นำอุปกรณ์ต่างๆ อย่างคันเร่ง มือเบรก ไฟจากคันใหญ่มาใช้ paint ตัวเฟรมด้วยสีแดง ตัดกับถังน้ำมันสีขาว ใช้ล้อขนาด ห้า นิ้ว วางเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ ห้าสิบ ซีซี ให้ขี่ได้ แล้วตั้งชื่อว่า แซด หนึ่งร้อย ซึ่งพอพนักงานนำออกมาขี่รอบๆโรงงานบ่อยๆ ก็กลายเป็นขวัญใจของชาวฮอนด้า จากกระแสการตอบรับต่างๆ จากคนที่เรียกร้องอยากเป็นเจ้าของ จนชื่อเสียงกระฉ่อนไปทั่ว ทำให้ฮอนด้านำเจ้า แซด หนึ่งร้อย มาพัฒนา ให้สามารถขี่บนท้องถนนได้ ซึ่งพวกเขาใช้เวลาราวๆ สอง ปี ก็ได้โมเดลใหม่ที่ชื่อว่า สี่ แซด หนึ่งร้อย ที่พร้อมขาย
ในปี หนึ่งเก้าหกสี่ อ่ะ รีวิว
คร่าวๆคร่าวๆให้ดูเนื้องานสมกับการรอคอย ตอนจอง Motor Expo ในงานธันวาที่ผ่านมา นี่ ซาคุ
โอ้โห
งานจริงสวยมาก มันเป็นผ้าหุ้มผ้าคาร์บอนแล้วก็เป็นสี
มันเป็นคาร์บอนแบบเคลือบเงานะ
ใช่
โอ้โห ดูดิ
แล้วมันจะวิงวิงเลย
เหมือนมีสามมิติ
เออใช่
เห็นปะ
เหมือนลายงูเหลือม
เออเออเฮ้ย งูเหลือม
เออ เฮ้ย สวย ผมไม่ได้ขี่หรอก ผมยกกลับบ้านเลย
มังกี้เนี่ยเขาทำรุ่น limited มากี่ครั้งแล้วเนี่ย
Monkey Limited จริงๆมีเขาเรียกว่า X X กับค่ายของแต่งหลายๆแบรนด์
อ๋อเออเออเออ
ก็มี X เอช ทู ซี Moriwaki Biker T ครับ Kitago อะไรอย่างเงี้ยใช
ทำงานร่วมกั่น
คือ Limited ดังนั้น Limited Dragon Ball ปีที่แล้วที่ฮือฮามาก หนึ่งร้อย คัน ราคาตอนนี้ปั่นกัน
เรา
สองแสน แล้ว
เราใจมากนะ
สมัยก่อน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถือว่าไม่แพงแต่ตัวนี้เป็นกันดั้มกับซาคุสีละ
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คัน
ต้องถามก่อนว่ามันมีอะไรพิเศษบ้างเนี่ย
เอาหลักๆที่เห็นเลยมีถัง ถังเป็นหุ้มคาร์บอน
เฮ้ย ถังสวยจริง ส่วนตัวชอบกันดั้มหรือชอบซาคุ
ชอบซาคุตั้งแต่แรกเลย เพราะว่ามันลงตัวมากสีสีที่มันทำมันลงตัวนี่
จริงเหรอ ไหน อ๋อ สีที่ mix and match กันใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้แดงเออ
อ่า มันไม่โดด
กันดั้มเขาก็เป็นสไตล์เขาแบบนั้นนะ
ใช่ กันดั้มก็ถังน้ำมันก็จะโดดๆหน่อย
มันจะเป็น เออ มันจะเป็นสีน้ำเงินสีขาว
ระวังโดน
สีเหลืองใช่ไหม
นี่แล้วก็มาดูฝั่งนี้ มันสวยไง มันกลืน
อ๋อ มันเซ็ตเซ็ตเออไม่โดดไม่โดด
อ่ามันไม่มันไม่โดดไม่โดดคือเห็นแว็บแรกเฮ้ยจ้องสีแดงว่ะแม่งสวยว่ะแต่ตอนแรกไปจองตั้งใจซื้อสีน้ำเงินนะดวงมันมาแล้วคือว่าน้ำเงินคนจองเต็มแล้ว
เฮ้ยคุณ นะ แล้วคุณไม่แกะพลาสติกเลยใช่ไหม
คือผมไม่ได้ขี่เลยไม่ไม่สตาร์ทด้วย
ไม่ วันนี้ไม่สตาร์ทให้ดูนะ
เพราะว่าศูนย์กิโล
เพราะว่าเอาไปขาย
คือว่าวันหนึ่งจะขายเฮ้ยแม่งสวยจริงงานดีงานละเอียด
ในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด Monkey รุ่นแรกออกสู่ตลาดอย่างจริงจังคือ แซด ห้าสิบ เอ็ม มีการอัปเกรดเครื่องยนต์มาใช้แบบ สี่ จังหวะ Single Overhead Camshaft แถมมีฟังก์ชันรู้ใจอย่างวาล์วเปิดปิดถังน้ำมันติดตั้งมาด้วย เวลาจับรถนอนตะแคง คนขึ้นรถกระบะ น้ำมันจะได้ไม่ไหลหกออกมา ส่วนแฮนด์ก็มีการดีไซน์ ถอดแยกพับเก็บได้ส่วนสีสันก็เป็นสีแดงตัดขาวและโครเมียม พร้อมเบาะนั่งตารางลายหมากรุก ดูชิคๆคูลๆ ซึ่งความสูงจากพื้นของ แซด ห้าสิบ เอ็ม อยู่แค่ประมาณ หกสิบ เซนติเมตร ยาว หกสิบห้า เซนติเมตร ความกว้างแค่ฟุตกว่าๆ หรือเกือบประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตรเอง ตอนนั้นขายที่ราคา หกหมื่นสามพัน เยน
ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรก็มีปลอกมือที่เป็นสีแดงให้แต่แดงกันดั้มจะเป็นแดงแบบแดงสดอันนี้จะแดงแดงเลือดหมูนิดๆแล้วก็ถังน้ำมันหุ้มคาร์บอนแล้วมีตราสัญลักษณ์
ถังไอตัวเนี้ยมันเล็กกว่าไอตัวสีเหลืองธรรมดาปะจริงเหรอ
เท่ากัน เท่ากันแต่ว่ามันดูอาจจะดูแบบมิติมันมันอาจจะด้วยไม่มีคาดขาวตรงนี้สมัยก่อน
เออในความรู้สึกเหมือนมันเล็กกว่านะ
ใช่แล้วก็มีฝาครอบแล้วก็มีสติกเกอร์ลายนี้
ทำไมถึงพวกรุ่น limited ถึงมามีความฮือฮาได้
จำนวนจำกัดแล้วก็เขาไป
อ๋อ
ซื้อลิขสิทธิ์มาไงเหมือนดราก้อนบอลอย่างเงี้ยเหมือนกันดั้มอย่างเงี้ย
แล้วคนที่ชอบดราก้อนบอลอยู่แล้วแล้วมันมันเป็น
อ่าก็คลั่งไคล้อยู่แล้วก็มันเป็นรถที่ใช้ได้ด้วยโอ้โหเขายิ่งชอบเลยก็ได้
มันมันยิ่งมันน่าเก็บเลยนะ
เออ เลยน่าเก็บจอดในโรงรถเท่ๆก็เอ้ยก็สวยนะ
แต่พูดถึงยังกับคนไม่สนใจราคานะ
แพงไม่ว่าขออย่าให้รอใครๆก็อยากได้ขอให้ได้ใช้อ่ะได้ได้มีครอบครองอ่ะ
แปลกมาก เออใช่มันประมาณนั้นนะ
เออ ถ้าใครได้ครอบครองเอาไว้ถ่ายรูปลงโซเชียล
สมมุติคนที่ไม่ทันรอบนี้คุณคิดว่าปีหน้าจะมี collab อีกปะ
ปีปีหน้าต้องมีเพราะว่า Honda ก็อยากขายเหมือนกัน
เดาไว้เลยเหรอ
เพราะว่าดราก้อนบอลก็ปีหนึ่งแล้วปีที่แล้วกับปีนี้มันมันครบปีหนึ่งพอดีไงปีหน้าก็มาลุ้นอีกทีว่ามันจะไปกับใครอ่าเดี๋ยวเรารอดูปีหน้าแต่ปีนี้เอากันดั้มกับซาคุก่อนแต่ผมไม่มีกันดั้มให้ดูนะเพราะว่าไม่ทันจริงๆไม่มีตังค์ด้วย
ไป collab ใครอีก อ๋อ คนที่ได้กันดั้มเขาทำคลิป
ใช่
ก็ไปดูกันดั้มไปเราได้ซาคุมา
ไปดูกันแต่นี่เราได้ซาคุก็มาถ่ายเล่นๆไปก่อนเผื่อเราจะขายแล้วก็อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนนี้เราได้มาก็ถ่ายไปก่อน
อืม
ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด มีการเปลี่ยนแปลงรูปทรงจากทรงเหลี่ยม ให้มีความโค้งมนมากขึ้น กลายเป็นทรงหยดน้ำที่เรียกกันจนติดปาก และขยายเบาะหนังให้ใหญ่ขึ้น พร้อมพัฒนาระบบต่างๆให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ทั้งในแง่ความปลอดภัยและสมรรถนะ ก่อนที่จะออกรุ่นฉลองครบ สี่สิบ ปี แล้วปิดตำนานลงเมื่อปี สองพันเจ็ด จนมาถึงปี สองพันสิบเจ็ด Honda ได้ฉลองครบรอบ Honda Monkey ห้าสิบ ปี Honda ห้าสิบ Anniversary Monkey แซด ห้าสิบ และปลายปี สองพันสิบเจ็ด ตำนานความสนุกได้ฟื้นคืนชีพ กลับมาโซนอีกครั้ง เมื่อ Honda เปิดตัว Honda Monkey หนึ่งสองห้า ในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ หลังจากใช้เวลาการออกแบบและพัฒนาถึง สอง ปี และในปี สองพันสิบแปด โมเดลใหม่นี้ก็ได้มีวางจำหน่ายในบ้านเรา ขายที่ขับเฮาส์และออกรุ่น limited หลายต่อหลายครั้ง แต่รุ่นที่สร้างความฮือฮาและมีราคามากจริงๆ ก็คือ Honda Monkey Dragon Ball Limited Edition สุดพิเศษแค่ หนึ่งร้อย คัน และล่าสุด Monkey Gundam Zaku Gundam หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คัน ซาคุ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คัน ดราก้อนบอลและกันดั้มถือเป็นมังกี้ที่เรียกเสียงฮือฮาและปั่นราคากันอย่างแรงมากเลยค่ะ
แต่ทุกอย่างไม่มีอะไรเพิ่มเติมจากมังกี้ตัวธรรมดา
มี gift set ลำโพงบลูทูธกันดั้มแล้วก็มีกล่องกันดั้มมีเสื้อมีจิปาถะมีพวงกุญแจ
อ๋อ gift set ของที่ระลึกเหรอเรียกว่า
อ่าใช่แล้วมี
ของรกบ้านอะนะ
ใช่อะ เฮ้ยลำโพงบลูทูธได้ใช้
<laughs> ดีปะ
ยังไม่รู้เลยไม่เคยลองผมซื้อศูนย์โลผมไม่ขี่กันนี้
ไม่ขี่เลย
ไม่ขี่เก็บไว้ก่อนเผื่อผมไม่ขายไง
ตอนที่ไปจองอ่ะปั่นราคาใบจองน่าดูเลยนะ
เออ
รู้ป่ะราคาใบจองมีคนมาโพสต์สี่หมื่นคนซื้ออ่ะรวยมาจากไหนเนี่ย
เออเอ้ยแต่เขามีคนซื้อนะ
สี่หมื่น มีไหม
มีไม่มีเขาจะขายได้เหรอเขาเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนมือเปลี่ยนไป
เห็นอยู่ เออเห็นอยู่สี่หมื่น ครั้งครั้งแรกเนาะที่ที่ออกใบจองครั้งแรกโหสี่หมื่น
อืม ใช่ แต่สวย สมกับการรอคอย
คุณคิดว่าจะแต่งอะไรอีกไหม
ถ้าเป็นรถผมเองเหรอผมไม่ใช้เพราะว่าถ้าผมใช้ผมไปซื้อรุ่นธรรมดาใช้ดีกว่า
รถใช้งานเนาะ
รถใช้ไม่หมายความว่ารถซื้อซื้อสีสีสีที่มันมีขายอ่ะ
ตัวสีเหลืองสีดำสี
เออเหลืองดำน้ำเงินแดงธรรมดาแหละแต่ตัว limited ผมก็เก็บไว้ดีกว่า
แปลกเนาะซื้อมาจอดแล้วผู้ชายแปลกเนาะมานั่งดูอย่างเงี้ยหรอ
ความสุขทางใจอยากให้ไปดูของจริงเพราะว่าในรูปกับของจริงไม่เหมือนกันหรอกจริงเพราะว่าสีมันแววมากผมให้ดู detail
ว่ามันปิ๊งปังปิ๊งวังขนาดไหนนะล่อตาล่อใจนักเงินเหลือ
เอาวันนี้เราเราชอบเราก็ซื้อถูกใจเราก็ขายแค่นั้นเองเอาง่ายๆเงินเราไม่ต้องไม่ต้องมีใครมาบังคับ
นะ
สำหรับ Honda Monkey Gundam Limited Edition นั้น ได้ถ่ายทอดความเท่มาจากคาแรคเตอร์หลักของ Gundam สอง เวอร์ชัน ประกอบไปด้วย Monkey อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด สอง Gundam Limited Edition และ Monkey เอ็ม เอส ศูนย์หก เอส CHAR'S ZAKU II Limited Edition ทั้งสองรุ่นตกแต่งด้วยถังน้ำมันคาร์บอนไฟเบอร์ ฝาครอบข้างหุ้มคาร์บอนไฟเบอร์เช่นกันพร้อมด้วยตาสัญลักษณ์เฉพาะรุ่น ผลิตจากอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี เพิ่มความพิเศษด้วยการระบุ run number บนตัวถัง มีเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คัน run number จะเห็นได้ว่าถังน้ำมันของทั้งสองตัวนั้น สวยงามมากจริงๆค่ะ และนำมาเปิดให้จับจองอย่างละ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คัน กันดั้ม number เจ็ดสิบแปด ตรงรุ่น และซาคุ ศูนย์หก ทั้งสองเลขตรงรุ่นนำมาประมูล คุณไพบูลย์สันติกิจรุ่งเรือง เป็นผู้คว้า Monkey อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด สอง กันดั้ม Limited Edition หมายเลข เจ็ดสิบแปด ไปครอง ด้วยราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และผู้ที่ได้ซาคุไปคือ คุณสิทธิโชค ลาภจตุรพิษคว้า Monkey เอ็ม เอส ศูนย์หก เอส ชาซาคุ ทู Limited Edition หมายเลข ศูนย์หก ไปครอบครองด้วยราคา สองแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคาไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
คุณคิดว่าน่าจะใส่อะไรอีกไหม
ใช่ feeling ขี่ดีนะ โช้คเห็นผลเลย อย่างอื่นผมเฉยๆนะสำหรับลิงโช้คหลังย้วยมาก แต่ถ้าเปลี่ยนคันนี้เดิมๆ
แต่คันนี้
ไม่แต่ง ถ้าแต่งผมก็แต่งคันอื่นดีกว่าคันนี้ผมศูนย์โลไงผมไม่ใช้
ยังไงคุณก็ไม่ขับ
ไม่ขับ
คุณจะสตาร์ทให้ดูไหมวันเนี้ย
ไม่สตาร์ท ใจดำ
ใจคอโหดร้ายมาก
โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ